คัน
ครับ สวัสดีนะครับผม อ๋อเดี๋ยววันนี้พามาดูรถไถหน่อยนะครับ เผื่อตามหากันเนาะมามาแนะนำอีกร้านหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเขาขายรถไถด้วยนะครับรุ่งทิพย์ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ
ว่าง
อืมอีสานก็เคยมาซื้อ อ่ากระทะที่นี่นะครับ อ่าก็กระทะเดี๋ยวนี้ก็ยังขายอยู่เนาะ ยังได้อยู่นะครับ
ทำเรื่อยๆ
อืม แต่ว่ารถ อาจจะยังไม่ค่อย มีคันที่ว่าเสร็จสมบูรณ์
ครับ
ถ้าถ้าตามสภาพขายไหมอ่ะ
ครับผมตามสภาพก็อยู่หมื่นเจ็ดหมื่นแปด พร้อมเครื่องพร้อมโครงนะครับ
นี่นี่นี่ นี่สยามตอนนี้เนี่ย
ครับ ตัวนี้เครื่องโครงก็อยู่หมื่นเจ็ด
เครื่องโค้งหมื่นเจ็ด
ครับ
เฮ้ยก็ราคาไม่แรงนี่
เครื่องเก้าศูนย์
อาทีเก้าศูนย์นะครับ
ครับ
ถ้าโค้งอย่างเดียวเท่าไหร่เนี่ย
โครงอย่างเดียว โครงอย่างเดียว แปดพันห้า
แปดพันห้า อ๋อสยามนะครับ อันนี้
มีตัวนู้นนะเก้าเก้าพันห้าครับสยามอ่ะตัวนู้นจะสวยกว่านี้
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวไปดูตอนนี้ ตอนนี้เก้าพันห้านะเพราะว่า มีคนอยากอยากใช้สยาม <laughs> จัดให้นะครับ อ๋อตัวนี้สีเดิมเลย อ๋อตัวนี้สวยนะครับ
เก้าพันห้า
ตัวนี้เก้าพันห้านะครับ
ครับให้ล้อยางไปด้วย
อ๋อให้ล้อยางด้วย อ๋อแต่ว่ายังไม่ใช่ตัวนู้นนะครับ ก็ใช้ได้ตอนนี้เป็นเหล็กเหนียวก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
สีเดิม
สีเดิมนะครับ
ครับ
ใช้ได้เลยไม่มีเกียร์ไม่มีพัง
ใช้ได้เลย ครับ ก็มีก็เดี๋ยวจะมีเปลี่ยน
เปลี่ยน
พวกระบบสายให้ใหม่
อ๋อสายเดี๋ยวสายบีบเลี้ยวแล้วก็จะทำให้ใหม่นะครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนให้ใหม่
เก้าพันห้าก็ถือว่าสวยนะครับ นี่แต่อย่างอันนี้ล่ะทำเหล็กทำเสร็จแล้วนี่ล่ะ
ตัวนี้อยู่หกพันห้าครับ
หกพันห้า
ครับ
อ๋อก็ราคาดีเลยนะครับ <laughs> หกพันห้านะครับช้างเหล็ก ถ้าอย่างอันนี้ล่ะเนี่ยเนี่ยนะ
ตัวไหนครับ
นี่
สามพันห้า
สามพันห้า
ครับ
แต่ล้อยางด้วยเหรอ
ครับผมเอาล้อยางไปด้วย
อ๋อ เฮ้ยสามพันห้าเองนะ
มันไม่ได้ล้างเลยมาก็มาก็อย่างนี้เลย
เออแต่ว่าตามสภาพ เออมาอย่างนี้เลย
ครับ
อันนี้มันโครงอะไรนะเนี่ย
เออ
โครงอะไรนะของอะไรนะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะพี่ลิงลิงสวมมงกุฎอะไรมงนี่แบบประมาณนี้
เต่าเต่าสวมมงกุฎ
เออเต่าสวมมงกุฎอะไร
อ่า
ใช่ใช่นะ
ครับ เฮ้ยสามพันห้าน่าเล่นนะบิ๊กจิ๋วนี่แหละ
สีเขียวสี่พัน
อ๋อบิ๊กจิ๋วสี่พัน เกียร์ดี
ครับ
เฮ้ย น่าสนนะครับ อ้าวเกียร์ดีนะครับ เกียร์สองเกียร์ถอยอ่า
น่าจะตามสภาพ
อ่าครับ
เพราะว่าไม่ค่อย
แต่ว่าไม่ผุนะนี่
ไม่ค่อยมี
หางไม่ผุนะครับแค่สี อาจจะไม่ค่อยสวย สี่พันบาท แห้งๆนะครับไม่มีเยิ้มอาจจะเยิ้มตรงนี้หน่อย มีน้ำมันเกียร์นะเดี๋ยวหาใบแห้งๆเพราะว่าไม่มีน้ำมันเกียร์หรือเปล่าอีก <laughs> นี่บางนาตัวนี้เท่าไหร่
ตัว อันนี้หมื่นพันครับ
อ๋อหมื่นพันเราทำสีใหม่ อ๋อสวยนะครับตอนนี้หมื่นพันนะครับ พี่สันพาดูหน่อย โอเคใช้ได้ตอนนี้หมื่นพัน อี ที ร้อยสิบ ตัวนี้ก็สวยนะเนี่ย
ตัวนี้พร้อมเครื่องของโค้งหมื่นแปด
เครื่องโค้งหมื่นแปด เฮ้ย
ร้อยสิบ
นี่นะครับขอขอฟังเสียงตัวนี้ได้ไหมดังถ่วงไหม
มันดังถ่วงพี่
อ๋อมันดังถ่วง
ใช่แต่ก็ถ้านั้น
เฮ้ยเครื่องเดิมด้วยเครื่องไม่เคยรื้อนะครับ
ผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนลูกปืนให้
แต่จะเปลี่ยนถ่วงให้อยู่
เปลี่ยนใช่เปลี่ยนเปลี่ยนลูกปืนถ่วงให้
โอ้ยตัวนี้
เอาไม่ติดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เอ้ยตัวนี้น่าเล่นนะหมื่นแปดนะครับเครื่องโครงนะครับสะดุ้งแน่นอน อ่าอาจจะดังถ่วงเดี๋ยวเปลี่ยนให้แป๊บหนึ่ง แต่ว่าเครื่องไม่เคยรื้อนะครับ มูเล่ไม่แกว่งนะครับ อ๋อครับ อ่าแรงดันขึ้นนะ โอเค ถ่วงไม่ใช่ปัญหานะครับ เปลี่ยนก็ไม่
ปืนก็หาย
ไม่ไม่ไม่กี่ร้อยนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวช่างน็อตเขาจะเปลี่ยนให้นะครับ แต่ว่าชอบ นี่นะครับสติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้สวยนะครับแนะนำ เชื่อพี่สันได้ครับตัวนี้ <laughs> เพราะว่าเป็นเครื่องที่ว่าไม่เคยเปิดมานี่ไม่เคยรื้อ ใช้ได้เลยหมื่นแปดเครื่องโครงได้บิ๊กจิ๋วด้วยนะครับ แล้วก็
ถ้าอยากแยกเครื่องก็หมื่นสี่
อ๋อแยกเครื่องหมื่นสี่ เฮ้ยเกียร์ดีนะครับ ว่าง
มันหลวมตัวนี้
ครับ แต่ตรงนี้บูทมันไม่มีครับ
นี่มันมันเป็นใช่
ถ้าเครื่องอย่างเดียวก็หมื่นสี่ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนถ่วงก็นิ่งเงียบกริบเลยนะครับ อันนี้หมื่นเจ็ดสยาม
ครับผม
ดังไหมอันนี้ดังไหม
เออเราติดให้ดูครับ
อ่าจะติดให้ดูเลยเออพี่สันพา มาดูเลยไหนๆก็มาดูแล้วนะครับ เข้ามาดูได้แล้วสอบถามก็ได้นะเบอร์โทรตามนี้นะ อยู่ที่ดงกระทิงนะครับ นะอันนี้นิ่มนะครับอาจสีอาจจะไม่สวย อ่าแรงดันขึ้นดี
ปืนนะเนี่ย
เสียงเสียงลูกรอกพัดลม
เออ
เสียงลูกปืนพัดลมดังนะแต่ว่าเสียงเครื่อง เครื่องไม่ดังนะครับ โอเคสวยสวย สีเดิม <laughs> อาจจะสีไม่สวย ชุดนี้หมื่นเจ็ด
ครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทถือว่าถูก ถูกสุดเลยนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูมา อันนี้ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวจะตามจริงจะเก็บสีหมดทุกคันเลยใช่ไหม หรือว่าตามสภาพอย่างนี้ก็
แล้วก็
ถ้าเข้าถ้าเข้ามาดูใช่ไหม
ครับถ้าว่างก็ก็ก็ทำด้วยนะ
ถ้าเข้ามาดู อ่าครับถ้าเข้ามาดูก็
แต่บางทีงานกระทะมันยุ่งไง
ครับ
ก็เลยไม่ค่อยได้ทำ
ก็ปกติงานหลักจะเป็นกระทะ
ใช่ครับ
ครับ อันนี้ก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ ชุดนี้เท่าไหร่รู้ไหมเนี่ย
ตัวนี้อยู่ หมื่นสี่ห้าร้อย
เครื่องโค้งเหรอ
ครับผม
เฮ้ยหมื่นสี่ห้าร้อย <laughs> เครื่องโค้งนะครับ
เก้าศูนย์ อาร์ ที
เออได้โครงยุทธยาด้วย
ครับ
ดังไหม ลองอีกแล้วพี่สันเนี่ย <laughs> เอ้ยหมื่นสี่ไงอาร์ทีอ่ะ สีไม่ใช่ปัญหานะครับเรื่องสี นี่
ตัวนี้จะดังหน่อย
ครับ ตอนนี้อาจจะมีเสียง เสียงเคกหน่อยแต่ว่า อาร์ ที จะเคกดังหน่อย ก็ถือว่าใช้ได้นะหมื่นสี่ โอเค มาดูตัวนี้เปิดยัง เฮ้ย เครื่องเดิมด้วยนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะ เนี่ยน็อตฝาสูบไม่เคยเปิดนะครับ <laughs> แจ๋วครับใช้ได้เลย ร้อยสิบ นี่สภาพเดิมนะครับ
ตัวนี้กระทิงแดง
double lock ป่ะ
ครับ
กระทิงแดง ชุดนี้เท่าไหร่นอนเนี่ย
หมื่นเจ็ด
ชุดนี้หมื่นเจ็ดเครื่องโครงได้ ได้โครงกระทิงแดงด้วย เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง อ่าตอนนี้มูเล่เราเปิดมาครั้งหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้หมื่นเจ็ด ลองหน่อยลองหน่อย ร้อยสิบนะครับ อ่าจะดังถ่วงนิดนึง อ่า โอเค ดังถ่วงนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนลูกปืน แต่ว่าให้เร่งแล้วมันติดมือนะครับ อ่า เป็นลูกปืนสี่ตับ ไม่เกินห้าร้อยก็หายนะครับ ใช้ได้เลย
มันมีอีกสักสองสามวันน่าจะมีเก้าห้าพร้อมโครงเข้ามาอีกสามสี่ตัว
อ๋อ
ราคาก็อยู่ประมาณ หมื่นสองหมื่นสาม
เออ
พร้อมโครงใช่ แต่ก็จะตามสภาพอะครับ
เออ
อาจจะดังถ่วงบ้างอะไรเงี้ยสีเสือก็ก็คือตามสภาพ
ครับอาจจะดังถ่วง
ใช่
เออ ก็ถือว่าแค่ดังถ่วงมันไม่ใช่ปัญหานะครับ เปลี่ยนอย่างมากก็ไม่เกินห้าร้อยนะครับสี่ตับ ประมาณนี้แหละ ถือว่าใช้ได้นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวนนท์รอไปซ่อมโอเคนะสนใจสนใจก็ตามนี้นะครับมีกระทะด้วยแต่ว่ากระทะทำไมเหลือน้อยเท่าไหร่
เราทำก็ไม่ทัน
อ๋อ
ทำก็ไม่ทันนี่
<laughs> ครับ อ่ามีกระทะ
ครับ
กระทะก็คู่ละ
เท่าเดิม
อ่าสองพัน
ครับแผ่นเล็ก
แผ่นเล็กสองพันอย่างนี้นะครับสองพัน
แผ่นใหญ่ตอนนี้กว้างกว้างแปดนิ้วนะ
ถ้าเป็น อ๋อหน้ากว้างขึ้นเหรอ
ใช่ครับ
มีปะ
ใหญ่
อ๋อนี่สีม่วง โอ้ หน้าแปดนะครับ หล่อเลย
จะจะกว้างกว่ากว่าตัวที่ตัวแรกๆ
อ่าครับเดี๋ยวนี้แป้นโตเท่าไหร่นะ
ครับ เท่าเดิมครับ
สองพันแปดเท่าเดิมอ๋อ
ครับผม แต่กระทะตัวนี้ ได้มาแค่ ประมาณสามร้อยห้าสิบใบ
อ๋อมีแค่สามร้อยห้าสิบใบ
ใช่ครับมีมีมีจำกัด
อ๋อ
แปดนิ้ว
ปกติแล้วมันจะเป็นหน้าเท่าไหร่นะ
จะจะเป็นประมาณนี้พี่
อันนี้น่าจะประมาณเจ็ดปะ
ครับผมหกหก
หกใช่ไหม
ครับ
อ่าเออน่าจะประมาณหก
เนี่ย ความกว้างของมันครับ จะกว้างกว่า
โอ้ครับ
ครับ
ครับอันนี้น่าจะประมาณเจ็ด
ครับ
อันนี้หน้าแปดครับ
ดูใส่โครงยกนี่แบบเต็มซุ้มบังโคลน
อ๋อ ครับเพราะว่าล้ออาจจะล้นๆหน่อยจะสวยนะครับ หน้ามันจะกว้าง สองพันแปด สองพันครับ
เป็นสองพันครับ
โอเคครับผม ได้ได้เบอร์โทรตามนี้นะครับ จะมา มีบริการจัดส่งมีเก็บเงินปลายทางไหมเนี่ย
เก็บเงินปลายทางตอนนี้กำลังทำอยู่พี่
อ๋อยังครับ
ใช่เพราะว่าขนส่งไอ้แฟลตมันรับน้ำหนักไม่เกินสิบโลแล้วตอนเนี้ย
อ๋อครับ
ใช่มันส่งแฟลตไม่ได้
ครับแต่ว่ายัง
ต้องไปขนส่ง
ก็เชื่อถือได้นะครับถ้าพี่สันไปถ่ายที่ไหน อ่าเชื่อถือได้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ของก็บอกพี่สันได้นะครับ โอเคครับวิดีโอชุดนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ